ครับอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นรายการเลยครับวันนี้น้องโดมจารุวัฒน์นะครับ
ครับ
หรือว่าโดมเดอะสตาร์เนี่ยเขาจะเอาเพลงใหม่มาโชว์สดๆในรายการของเราครับพี่เคนครับ
ใช่ครับเมื่อกี้นี่ตอน sound check นี่พี่พลถึงก็แบบโอ้โหเดินไปผมก็เฮ้ยเดินไปทำอะไรไปดูโดมไม่ใกล้เปล่ากำลัง
โอ้โห
sound check แล้วแบบดึงไมค์ออกครับดูว่าเอ๊ะนี่เปิดซีดีหรือเปล่าอ๋อร้องจริง
ผมบอกเลยว่า เสียงที่เขา balance บนมอนิเตอร์มันเนียนมากเนียนจนผมรู้สึกเฮ้ยอย่าง เงี้ยมันกริบมากแม้แต่เสียงหายใจยังเพราะ เลยแบบข้องใจว่าเอ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> จริงหรือเปล่าหรือว่า
ขอดึงไมค์ออกหน่อยสิโดมเอาหายไว้เสียงหาย
เสียงร้องไม่ออกแสดงว่าร้องจริงเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าคุณภาพขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมสดๆกันเลยตอนนี้โดมพร้อมแล้วครับเชิญครับ
<laughs> เสียงว่าหายขายของจริง ครับผม
ในวันที่ฉันเดินตามเส้นทางที่ฝัน เหมือนผู้คนนับพันฝันนั้นคือความท้าทาย เส้นทางสู่ดวงดาวฉันรู้ว่าไม่ง่ายได้ เมื่อคน ตั้งมากมายท้อแท้จนต้องพ่ายแพ้ยอมหยุดฝัน แม้ฉันจะล้มจะทนก้าวไป ไม่หวั่น เลือกแล้วจะไปทางนั้น ขวากน้ำจะคอยกีดกันสักเพียงใด ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกลแต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง มองไปบนฟ้ามุ่งหน้าไม่ยอมหันหลัง ชีวิตของคนนั้นสั้นจะใช้มันในคุ้มค่า เส้นทางสู่ดวงดาวฉันรู้ต้องใช้เวลา ฝ่าฟัน ให้ได้มาฉันรู้ไม่มีทางลัดไปสู่ฝัน แม้ฉันจะล้มจะทนก้าวไป ไม่หวั่น เลือกแล้วจะไปทางนั้น ขวากน้ำจะคอยกีดกันสักเพียงใด ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกลแต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝัน วันนั้นจะเป็นจริง
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไง เมื่อกี้ผมก็เกิดจะเดินมาดึงไมค์
เฮ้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 
เออ
เฮ้
เขาปิดแล้ว ร้องจริง
มันร้องจริงอ่ะร้องแบบเนียนมากต้องขอชมเลยนะ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
สุด
เยี่ยม
ครับ
ยอด
มาก
ขอบคุณ
อ่ะ
เยี่ยมมากครับ
มากครับ
คือร้องในมุมผมอะเรื่อง perform แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่นักร้องก็ต้อง
อืม อ่าฮะ
balance กับมอนิเตอร์ให้ได้อ่ะอันนี้สำคัญมากมันไม่ใช่แค่เฮ้ยเป็นคนร้องเพลงเก่งร้องเพลงถูกคีย์ไม่ใช่แต่สถานการณ์หรือพื้นที่เนี่ยนะที่เขาสามารถปรับตัวได้อะ
อืม อืม อ่าฮะ ต้องปรับตัวให้เข้ากับตรงนั้นได้นะครับโอ้แล้วร้องพีเพิร์ดนี่เป๊ะเลยนะ
โห เป๊ะเลยอ่ะ
ลูก ad-lib มานี่เนียนจริงๆนะครับ
นี่พก auto-tune มาปะเนี่ย
เฮ้ยพี่
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
แม่นเกินน่ะโอ้โห
ขอบคุณมากครับ
อ่ะมาเข้าเรื่องเพลงกันหน่อยครับ
ครับผม
ครับผม
เพลงนี้นี่คือซิงเกิลใหม่ของโดมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เพลงปลายทางแห่งฝัน
อ่
ใช่ครับ
เพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ
า
เนื้อหาก็พูดถึงคนที่กำลังแบบเดินทางตามความฝัน
จริงๆแล้ว อือหือ
บางทีมันอาจจะเจอ เขาเรียกว่าอุปสรรคอะไรต่างๆนานาแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ท้อเราสู้ไปถึงแม้จะถึงเป็นคนสุดท้ายอะไรเงี้ยเราก็
อือหือ อืม อือหือ ก็ยังไปถึง
ถ้าเราสู้ไปก็ยังไปถึงแน่นอนก็เหมือนเป็นเพลงที่ให้กำลังใจทุกๆคน
อืม อืม
ทั้งคนที่กำลังแบบตามฝันของตัวเองหรือว่ากำลังท้อแท้กับอะไรในชีวิตเด็กเอนทรานซ์อะไรเงี้ยฟังได้หมดนะเพลง
อืม อือหือ อ่า
อันนี้มันคือ
นี้
มันจะได้
เรื่องจริง
มันเรื่องของเขาเลยใช่
ใช่มันคือ
ของเขา
ไหมเพราะเรา
เรื่องจริง
ด้วย
ต้องตามหาฝันกว่าที่มาถึงวันนี้ก็คือ
ด้วยใช่ครับ
The Star นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับผมสมัครตั้งแต่ปี
กี่ปีตอนประกวด
4ครับ
ปี
ปี
อืม
สี่
4ปี 5แล้วก็เว้นไปอีก2ปีแล้วมาสมัครปี 8ก็ 3ครั้งด้วยกันครับกว่าจะได้
โอ้โห
กว่าจะได้นะ
ถูกต้องครับ
มันไม่ได้มากันง่ายๆไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ
มันไม่ใช่ปีสองปีเออไม่ใช่
ใช่ครับใช่
ผม
ไม่ใช่แล้ววิธี
ครับ
นะฮะ
การร้องล่ะเห็นว่าแบบลืมเทคนิคอะไรทฤษฎีทิ้งไปเลย
คือก็ตั้งใจเลยครับคุยกับพี่ที่เขาคุมอัดก็คือพี่โอเล่
ครับ
พี่โอเล่เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ
เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็เขาก็บอกว่าอยากให้เพลงนี้เหมือนเป็นให้อารมณ์มันนำเทคนิค
ครับ
อืม
อืม
คือพอเทคนิคถ้าเราไปคิดถึงเรื่องเทคนิคเยอะเนี่ยอารมณ์มันจะไม่เล่าเรื่องจะไม่ส่งไม่สื่อสารเรื่องราวให้กับคนฟังได้เยอะมากเท่ากับใช้อารมณ์ในการร้องอะไรเงี้ยเราก็
อืม อืม ก็คืออยากพอตอนนั้นอารมณ์มันพาไปไหนอะไรมันจะออกมาสิ่งที่เราฝึกไว้ทั้งหมดมันจะไหลออกมาเองแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกำหนดฉันอยากได้ลูกนี้
ถูก ใช่ใช่
อ่
ไม่ใช่เราป
ใช่
า
ล่อยไปเลย
ใช่ มันคือเป็นการร้องมาจากข้างในอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ร้องโดยการที่เรานึกภาพนึกบรรยากาศที่ผมนั่งสมัครเดอะสตาร์
อืมอืม อือฮึ อ
อืม
นึกไปถึงวันที่เราไม่มีอะไรอ่ะเรามานั่งอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยมานั่ง
ืมอืม อ่า <laughs>
กับคนที่มีความฝันเดียวกันนั่งกับทุก
อ่าฮะ
อ่า
คนอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นสายตาทุกคนที่เขาแบบโอ๊ยอยากไปถึงตรงนั้นให้ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
เป็นเหมือนเพลงที่ให้กำลังใจทุกคนด้วยแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
ครับ
พอมาถึงจุดเนี้ยมันก็จะมีจุดต่อไปอีกฝันต่อไป
ถูกครับ
เออใช่
ถูกไหมฮะ
มันยังไม่สิ้นสุดอยู่ดีอ่ะมันต้องไปเรื่อยๆไป
อ่า
ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ยังไม่หยุดฝัน
เรื่อยๆของเรา
อ่
นั่นเองนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
านะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ยได้ข่าวว่าวิธีการทำเพลงหรืออะไรเงี้ยมีความเป็นบัลลาดอยู่ค่อน
เออ
ใช่ครับ
ข้างสูงเลย
ใช่คือมันก็จะมีเป็นเพลงที่ เล่าเรื่อง
ครับ
อืม
มีการเล่าเรื่องอยู่แล้วก็สื่ออารมณ์
ครับ
ให้คนได้เข้าใจถึงเนื้อเพลงให้มากมากกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นเพลงที่คือมันเป็นเพลงที่อยากจะให้กำลังใจครับเหมือน
อืม
อืม
ส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยถ้าส่งไปแล้วเขาไม่เข้าใจเขารับไม่ได้มันก็จะไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นก็พยายามทำเพลงให้สื่ออารมณ์ให้มากที่สุดครับ
มันต้องส่งแบบอารมณ์ อืม อืม อืมโอ้โหแล้วอย่างนี้มาพูดถึงมิวสิกวิดีโอกันบ้างตอนนี้
เออ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็ถ่ายทำไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อถ่ายแล้วนะฮะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วแล้วก็คงจะได้ดูประมาณวันที่ 18 ธันวาคมครับ
อืม
18 ธันวาก็อาจจะคือผมถ่ายลายซิงค์ไป
อ๋อ
อือหือ
แต่เดี๋ยวภาพที่เอามาใช้ใน MV เนี่ย
จะมีเส้นเรื่องด้วยหรือเปล่า
คงจะเป็นภาพใน The Star
อ๋อ
ภาพจากการประกวด
อ่า
The Star ด้วยแล้วก็หลายๆอย่างมาผสมกันก็เหมือนจะเป็นเพลงที่ทำเพื่อให้กำลังใจทุกๆคนด้วยคือ
อ่า
The Star เวลาคนไปแข่งเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนที่ได้และคนที่ไม่ได้
อืม แล้วคนนี้ไม่ได้อ่าฮะ
อืม
ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเลย
อื
ซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างมาด้วยนะ
ม เอาเหรอครับ
ไม่มีผมพูดเล่น
เอาอะไรเนี่ย
ผมนี่คนลุก
เฮ้ย
<laughs> น้องโดมแบบขนลุกสู้ฮะ
จริงเลยครับผมยังไม่เห็นเลยครับ
ไม่มีผมพูดเล่นแฟนๆเขาดูอยู่ที่บ้านเขาโอ้ยเขาดีใจไง
ผมก็งง อ่า
อ๋อโอเคแต่
ตอนนี้เขาเกลียดผมแล้วล่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรยังไงอดใจรอกันอีกนิดนึงขอทำการตัดต่อให้มันเรียบร้อยหน่อย
ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวได้ดูกันภายในปีนี้แน่นอน
ใช่ครับผม
โอ้โหมา
โอเค
เวลาใกล้หมดแล้ว
ครับ
สุดท้ายฝากผลงานกันหน่อยครับ
ครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับปลายทางแห่งฝันนะครับก็ใครที่กำลังท้อแท้อยู่หรือว่าเจอเรื่องที่แบบรบกวนหัวใจรบกวนเส้นทางความฝันตัวเองนะครับก็เอาเพลงนี้ไปฟังได้ให้กำลังใจด้วยกันนะครับปลายทางแห่งฝันดอกจัน123
ครับ
0099แล้วกดโทรออกนะครับหรือว่า iTunes ก็ได้แล้วก็ KKBOX ก็โหลดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้า MV มาถึงแล้วก็อย่าลืมส่ง message ส่งอะไรเข้ามาขอที่นี่ได้นะครับ live@G นะครับฝากด้วยแล้วกันครับ
แล้วตารางนะครับถ้าเกิดจะอยากไปดูโดมเล่นเนี่ยจะดูได้ที่ไหนครับ
ก็เดี๋ยวจะมีของ G Member ครับ อัปเดตให้ตลอดครับก็อัปเดตเป็นรายเป็นเดือนไปของเราเดอะสตาร์ครับผม
ครับผม
ติดตาม
เข้าไปดูที่เว็บ G Member ได้เลย
ได้ครับ
โอ้โห วันนี้เต็มอิ่มมากๆในช่วงค่ำคืนที่กำลังแบบ
ใช่
เฮ้ย แบบท้อแท้นะ
ใช่
ถือว่าได้กำลังใจมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณโดมมากๆครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี